ก็กระพริบยาวเกินไปจนแบบ ท้อแล้วเนาะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ตรวจอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะกระพริบไม่หยุดเลยเมื่อไหร่จะนิ่งสักทีเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะมาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะแล้วก็บอกเล่าในเรื่องราวของการใช้นะคะตัวที่เราจะตรวจไข่ตกนะคะซึ่ง เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะกับ ตัวช่วยตัวนี้นะคะแต่หลายๆท่านอาจจะกำลังจดๆจ้องๆหรือว่ากำลังจะ ซื้อมาใช้นะคะก็ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ตัวที่เราใช้เทสนะคะตรวจไข่ตกนะคะ ก็คือ ยี่ห้อ เคลียร์บลู นะคะก็จะเป็นลักษณะของการเทสนะคะดูว่าเราจะมีไข่ตกในวันไหนนะคะก็เขาจะมีลักษณะการที่ เทสได้ทั้งหมดนะคะ สามระดับนะคะดูตั้งแต่ฮอร์โมนที่ต่ำจนฮอร์โมนของการไข่ตกจะขึ้นสูงแล้วก็ฮอร์โมนที่ไข่จะตกแน่ๆภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงอะนะคะซึ่งอันเนี้ยหน่องก็เคยใช้มาช่วงหนึ่งในปี สองพันสิบห้า นะคะก็ ช่วงนั้นก็ได้ ได้ใช้ตัว test ตัวนี้นะคะแล้วก็ จนกระทั่ง หวนกลับมาใช้อีกในรอบของต้นปีนี้นะคะก็คือระหว่างที่รอจะเปลี่ยนคุณหมอนะคะถ้าเราจะต้องไปพบคุณหมอที่รักษาภาวะมีบุตรยากนะคะตอนนี้ก็ลองลองวิธีธรรมชาติกันไปก่อนนะคะ ใน อุปกรณ์ในนี้นะคะเขาก็จะมี ตัวแท่งนะคะแท่งตัวนี้นะคะที่เป็นดิจิตอลนะคะตัวนี้นะคะห้ามแกะถ่านนะคะห้ามแกะถ่านหรือว่าแกะอุปกรณ์ออกจากตัวเครื่องนะคะ ส่วนตัวแท่งตรวจนะคะเขาก็จะมีอยู่ในซองให้เราทั้งหมด ยี่สิบ ซองนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบ ซองด้วยกันนะคะ วิธีการใช้นะคะเดี๋ยวน้องจะจะแกะดูข้างในให้เพื่อนๆดูนะคะเผื่อเพื่อนๆที่กำลังมองหาหรือว่าจะตัดสินใจนะคะในการซื้อมาใช้นะคะก็คือใช้ง่ายมากนะคะในวิธีการใช้ก็จะ ดึงแท่งเล็กๆตัวนี้นะคะแท่งนี้นะคะเราก็จะต้องนำไปใส่ในแท่งตรวจนะคะ ตัวนี้ค่ะหน่องจะไม่ใส่เข้าไปให้ดูก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหน่องยังไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะก็คือใส่เข้าไปตามลูกศรนะคะที่เขาระบุนะคะตามนี้ทีนี้ ในอุปกรณ์ตัวนี้นะคะก็คือจะตรวจกับฉี่ทุกๆเช้านะคะ เริ่มนะคะ เริ่มตรวจนะคะอย่างรอบเดือนสามสิบวันอย่างกรณีของน้องเนี่ยมีรอบเดือนสามสิบวันด้วยกันนะคะ ในระยะสามสิบวันเนี่ย วันที่เรามีประจำเดือนในวันแรกนะคะเราก็จะนับไปเลยวันที่หนึ่งนะคะจนมาถึงวันที่สิบของน้องนะคะก็จะนับมาถึงวันที่สิบเราถึงจะเริ่มเทสนะคะในตัวแรกนะคะในวันที่สิบของประจำเดือนแต่ถ้าเอ่อจะ สาวๆจะกันไว้นิดนึงนะคะก็อาจจะเริ่มตรวจในวันที่เก้าของรอบเดือนก็ได้นะคะทีนี้ก็ตรวจเรื่อยมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ หน่องบันทึกในการตรวจไข่ตกเอาไว้นะคะตั้งแต่ วันที่สิบของรอบเดือนจนกระทั่งเราเห็น การตกไข่นะคะ ส่วนสาวๆนะคะใครที่มีรอบเดือนค่อนข้างที่จะเร็วนะคะอย่างที่เขาระบุไว้เนาะในเอกสารที่เขามากับตัวกล่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาจะระบุไว้ว่าอย่างเช่นยี่สิบสองวันนะคะใครที่มีรอบเดือนสามสัปดาห์นะคะยี่สิบสองวันเนี่ยก็ให้เริ่มตรวจได้นะคะตั้งแต่วันที่หกของรอบเดือนนะคะก็คือประจำเดือนมาตั้งแต่หกวันแล้วแรกเนี่ยให้ตรวจเลยนะคะ แต่ทีนี้หน่องก็จะมีเอ่อคำแนะนำนะซึ่งได้ทริคมาจากเพื่อนท่านหนึ่งนะคะเขาก็แนะนำว่า ก่อนเราจะใช้ตัวตรวจแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะ ใช้ตัวที่ตรวจแบบจุ่มนะคะแบบที่เอ่อแบบเอ่อเขาเรียกแบบรุ่นดั้งเดิมนะคะที่เราจุ่มฉี่นะคะที่ดูว่ามีขีดสองขีดนะคะขีดที่จะเอ่อดูว่าฮอร์โมนเขาเริ่มสูงหรือยังนะคะฮอร์โมนที่จะไข่ตกนะคะเมื่อเอ่อเราตรวจแบบนั้นมาก่อนน่ะก็เราก็จะเริ่มมาใช้ในตัวของดิจิตอลเนี่ยไม่กี่แท่งนะคะก็เหมือนกับเป็นการประหยัดเนื่องจากว่าเอ่อตัวนี้ก็จะราคาค่อนข้างสูงนะคะก็จะราคาค่อนข้างสูงนะคะที่ประเทศไทยหน่องเห็นว่าแวบก็ประมาณราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแต่ที่อเมริกาเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าเหรียญนะคะก็ ก็มีเศษสตังค์เนอะก็ตกสี่สิบเหรียญนะคะต่อหนึ่งกล่อง ส่วนสาวๆที่มีรอบเดือนค่อนข้างยาวนะคะอย่างเช่นรอบเดือนมาสามสิบวันสามสิบห้าวันนะคะหรือสี่สิบวันเนี่ยก็จะต้องเอ่อเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นสามสิบห้าวันนะคะอย่างรอบเดือนค่อนข้างที่จะยาวอย่างนี้นะคะก็ตรวจได้ใน day สิบห้าของวันที่มีประจำเดือนนะคะถ้า สี่สิบวันก็ตรวจได้ใน day ยี่สิบนะคะดูในรายละเอียดนี้ได้เลยนะคะตามนี้นะคะ ทีนี้เอ่อในการตรวจนะคะ ของหน่องนะคะหน่องได้บันทึกเอาไว้นะคะทั้งหมดเลยนะคะทุกๆขั้นตอนนะคะตั้งแต่เริ่มของ ฮอร์โมนที่ค่อนข้างต่ำนะคะฮอร์โมนไข่ตกค่อนข้างต่ำแล้วก็ฮอร์โมนที่เขาเริ่มที่จะสูงนะคะเขาก็จะมีนะคะอย่างฮอร์โมนต่ำเนาะก็จะมีแค่รูปภาพกลมๆไม่มีรอยยิ้มนะคะฮอร์โมนสูงขึ้นมาแล้วนะคะก็คือแต่ยังไม่ถึงที่จุดที่ไข่จะตกนะคะเขาก็จะเป็นรูปยิ้มแล้วก็กระพริบกระพริบนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ หน่องได้บันทึกไว้ทุกๆขั้นตอนนะคะ ของการตรวจไข่ตกนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะ ถ้าเราตรวจพบแบบนี้นะคะ ที่เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ก็คือยังไม่ถึงช่วงที่จะมีฮอร์โมนไข่ตกนะคะ เขาสูงขึ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเลขกลมๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเรายังต้องตรวจนะคะ ต่อไปในวันถัดไปนะคะ ก็เรียกว่าในเอ่อ ในรอบเดือนปกตินะคะ ที่เอ่อตามเอกสารที่เขาระบุไว้นะคะ เขาก็จะมีตารางบอกเลยว่า ถ้ารอบเดือนเรามาทุก ยี่สิบสอง วันนะคะ ในเอ่อ หก วันนะคะ นับจากวันที่มีประจำเดือนเราก็เริ่มตรวจได้เลยนะคะ อย่างหน่องนะคะ ก็คือรอบเดือนเนี่ยจะประมาณเอ่อสามสิบ วันนะคะ ต่อรอบเดือนนะคะ ก็คือจะมาในเรทเนี้ยหน่องก็เริ่มตรวจในวันที่สิบของรอบเดือนนะคะ ก็คือนับจากวันที่เรามีประจำเดือนในวันแรกนับมาเลยวันที่หนึ่งนะคะ ยันมาถึงวันที่สิบเราก็ตรวจนะคะ ก็ เป็นวิธีการที่ค่อนข้างแม่นยำที่สุดนะคะ ที่เอ่อถ้าเทียบกับแบบเอ่อที่ตรวจแบบ ไข่ตกที่จุ่มน้ำแล้วดูขีดนะคะ ว่าจะเป็นขีดสีเข้มเท่ากันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเขาเขาจะตรวจจับฮอร์โมนได้แม่นยำมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตรวจนะคะในวันถัดไปแล้วเราก็จะรอดูว่า เอ่อไข่ตกนะคะ ในระยะเวลาที่ไข่ตกนะคะ จะใช้เวลากี่วันนะคะ ซึ่งผู้หญิงทั่วไปเนี่ย ไข่เขาก็จะตกอยู่ในช่วงประมาณวันที่สิบสี่นะคะ ของรอบเดือนหรือสิบห้านะคะ หรือเอ่อสิบหกเนี่ยหน่องว่ามันก็ค่อนข้างมาตรฐานนะคะ ในประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ย ไข่ที่ตกนะคะ อาจจะเป็นไข่ที่คุณภาพด้อยนะคะ ก็คือ <laughs> ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็อาจจะเป็นการยากที่จะตั้งครรภ์ได้นะคะ แม้ว่าเราตรวจไข่ตกแล้วก็จะ ทำกันบ้านนะคะ หรือว่า <laughs> เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ก็ไม่มีการตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องทราบไว้เลยนะคะ ว่าเรามีคุณภาพไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราเอ่อรอตรวจในวันถัดไปนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเอ่อ รูปของ หน้ายิ้มนะคะ เป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิน ถ้าเกินจากเอ่อน่าจะ ตรวจได้อีกวันหนึ่งคือพรุ่งนี้นะคะ ถ้าคือว่าเข้าวันที่สิบแล้วเนี่ยยังเป็นกระพริบอยู่เนี่ยก็คือในคู่มือก็ระบุว่าไม่ต้องตรวจแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็น เอ่อรูปภาพยิ้มนิ่งๆนะคะ คือให้หยุดตรวจไปเลยนะคะ รอบเดือนมาพอครบเก้าวันปุ๊บหน่องก็เริ่มตรวจเลยนะคะ เก้าวันหน่องก็ตรวจนะคะ หน่องตรวจไป เอ่อ เอ่อสามแท่งที่สามถึงจะเห็นตัวที่เขายิ้มกระพริบก็คือเรียกว่ามีฮอร์โมนสูงนะคะ ก็กระพริบยาวเกินไปจนแบบ ท้อแล้วเนาะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ตรวจอีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ กระพริบไม่หยุดเลยเมื่อไหร่จะนิ่งสักทีเนาะ
วันนี้นะคะก็เป็น วันที่น้องตรวจไข่ตกอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนเช้านะคะ รอบหกโมงเช้าน้องตรวจไปรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าหน้าจอยังเป็นรูปภาพยิ้มแล้วก็กระพริบอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ รอบเช้าก็คือมันเป็นรอบที่เอ่อเข้าเก้าวันแล้วนะคะ ที่น้องเห็นแต่ไฟกระพริบนะคะ ก็คือเป็นการแสดงว่าเอ่อเขายังไม่ถึงตัวที่ฮอร์โมนไข่ตกอยู่ในขั้นพีคนะคะ แค่ขั้นสูงนะคะ ไฮ เท่านั้นเองนะคะ หน่องก็ หน่องก็ไม่แน่ใจว่าเอ่อเราจะตรวจต่อในวันพรุ่งนี้ดีไหม หรือจะตรวจช่วงบ่ายๆ หน่องก็เลยนะคะ ตัดสินใจตรวจอีกรอบนึงนะคะ ในช่วงบ่ายสองนะคะ ก็ได้เจอยิ้มนิ่งๆแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่า ไข่ตกแล้วนะคะ ไข่ตกแล้วนั่นเองค่ะ ก็รวมเวลาได้นะคะ ก็ทั้งหมด ตั้งแต่วันที่หน่องตรวจไข่ตกก็คือวันที่เก้าของการมีรอบเดือนนะคะ การมีประจำเดือนเข้าเก้าวันหน่องก็เริ่มตรวจนะคะ แล้วหน่องก็เห็น เอ่อ เขาเรียกตัวที่มันเป็น เอ่อ เครื่องหมายกลมๆอย่างเดียวนะคะ ไม่มีรอยยิ้มเลยนะคะ หน่องเห็นอยู่สองวัน พอเข้า เอ่อ วันที่ เอ่อ เราเห็นหน้ากระพริบนะคะ ก็คือวันที่เรา เอ่อ เข้า เอ่อ day หน่องเริ่มตรวจ day เก้านะคะ day สิบ เข้า day สิบเอ็ด เราก็เห็นเขาก็พริบตลอดเลยนะคะ กระพริบมาแปดวันจนกระทั่งเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้หน่องก็ยังเจอกระพริบ ในที่สุดเราก็เจอเขายิ้มนิ่งๆแล้ว นั่นหมายความว่า หน่องมีไข่ตกนั่นเองนะคะ ด้วยวัยอายุ สี่สิบสาม นะคะ ก็ เจอไข่ตกก็จะแบบ เออดีใจเนาะ แบบว่าเออเรามีไข่ตก แต่ด้วยระยะเวลาเนี่ย มันถือว่าเฉียดฉิวมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยระยะการตกไข่ของหน่องนับได้ รอบ day สิบเก้า นะคะ ถือว่าไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ perfect นะคะ ถ้าอยู่ใน เอ่อ day สิบสี่ สิบห้า ของรอบเดือนนะ หน่องว่ามันจะดีกว่านะ แต่ว่า โอเคแหละ มันก็มีการตกไข่เนาะ ก็ถือว่า เอ่อ ร่างกายเรายังอยู่ในสภาพปกติ แต่ไข่จะสมบูรณ์หรือไม่ก็อีกเรื่องนึงนะคะ ก็เอามาเอ่อแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะว่าถ้าเพื่อนๆที่ใช้ตัวนี้นะคะ ตกไข่ตัว Test วันตกไข่นะคะ เคลียร์บลูนะคะ สีม่วงขาวแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่เจอรูปภาพยิ้มนิ่งๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งตกใจให้ตรวจไปเรื่อยๆจนถึง อ๋อสิบวัน ถ้าเราเจอกระพริบเนี่ยยิ้มตลอดแล้วก็พริบตลอดเลยสิบวันเนี่ย แล้วยังไม่เจอยิ้มนิ่งนะคะ ยิ้มเขายังไม่นิ่งแบบเนี้ย ก็ให้หยุดตรวจนะคะ แล้วรอรอบเดือนถัดไปได้เลยค่ะ ก็ จริงๆแล้วหน่องก็ กะกะจะหยุดแล้วแหละถอดใจเพราะว่า มันนานไง ก็คือไปถามน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสี่ วัน เขาก็จะเจอยิ้มนิ่งๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เจอกระพริบแล้วเนี่ย เขาจะไม่ยาวแบบหน่องไง หน่องคือเหมือนเหมือนรอบเขายาวมากๆนะคะ แล้วจากข้อมูลที่ได้ไปศึกษาแล้วก็อ่านมานะคะ เขาก็จะบอกว่าผู้หญิงที่มีรอบไข่ตกค่อนข้างยาวเนี่ย มัน ไม่ถือว่าดี เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้ไข่ที่ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็เดี๋ยว มาอัปเดตกันต่อไปนะคะ หน่องก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบเนาะ เป็นการบอกเล่ากันแบบที่เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆที่ใช้ตัวทดสอบตัว เคลียร์บลูนะคะ ตัวที่เทสตัวไข่ตกนะคะ ก็ เริ่มเลยนะคะ ดู ตัวคำแนะนำนะคะ ในกระดาษในกล่องนะคะ เขาจะอธิบายไว้ เขาจะระบุไว้ว่ารอบเดือนยาวเท่าไหร่ ควรเริ่มตรวจแท่งแรกนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ใครที่มีบุตรยากก็ขอให้โชคดีในปีนี้กันนะคะ <laughs> ก็วันนี้หน่องก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ